ต้องสวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับช่อง ArmNawaphat TH อาร์มครับผม วันนี้อยู่ในเกมเราบอกกับแบบ Pet Simulator X ครับผม <laughs> ก่อนหน้านั้นวันที่ 15 หลังไออัปเดตตอน 5 ทุ่มอ่ะ คือได้ทำการอัปเดตที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> คุณผู้ชมสังเกตที่ตรงซ้ายมือนะครับ ที่นั่นคืออะไร น่าจะเป็น teleport นั่นเองเนาะ ซึ่ง teleport นี้สามารถใช้เพชรอันนี้ซื้อได้ แต่ว่า สามารถ warp ไปทุกที่เลย อย่างเช่น shop อันนี้ แล้วก็ อย่างแรกก็คือ ก่อนหน้านั้นอัปเดตหนึ่ง ก่อนหน้านั้นอัปเดตหนึ่งก็ teleport เป็น50 Robux ใช่ไหม แต่หลังอัปเดต อะไรวะ <laughs> เอาใหม่ อัปเดต2อ่ะ คือได้ทำการ teleport เป็นเพชรไปเลย แต่ว่าถ้าอยากจะเติม Unlock All ต้องใช้ 200 Robux คือซึ่งเมื่อกี้เราซื้อครบหมดแล้วอ่ะ เพราะ อะไรเราใช้เพชรนั่นเอง Teleport นี้มันสามารถไปทุกที่ได้เนาะ ดีนะไม่ต้องเติม Robux เนาะ อย่างแรกก็คือประตูอันแรกก็คือ Candy Island เนาะ ซึ่งผมจำราคาไม่ได้ ซึ่งมันไม่มีกล่องยักษ์เมื่อกี้เหมือนไอ Ancient Island เมื่อกี้เนาะ แต่ว่า Hundred Island เนาะ ซึ่งมีกล่องใหญ่ด้วย น่าจะมีกล่องตู้เซฟแล้วก็ กล่องตู้ไอตู้เซฟเล็กตู้เซฟใหญ่เมื่อกี้ เดี๋ยวไปประตูอันที่2ดีกว่า ประตูที่2เป็น Haunted Island นะเป็น บ้านผีสิง ซึ่งมันจะมีกล่องไอกล่องตู้เซฟอันนี้หมดเลย แต่ที่สำคัญก็คือ กล่องยักษ์เมื่อกี้ประมาณ 12,500 ล้านนะ ซึ่งถ้าดูไม่ผิด ทำไมมา กำลังจะบอกว่ากำลังจะ อัดแค่สั้นๆเฉยๆ ตกใจหมด ขออนุญาตเงียบๆก่อนนะฮะ น่าจะซื้อกับข้าวเนาะตอนนี้ <laughs> กำลังจะอัด กูเพิ่งอัดคลิปมาก็เลยตกใจหมด <laughs> แล้วก็ไม่เป็นไรเนาะ อ๋อเดี๋ยวรอกล่องแตกก่อน เพราะว่าก็ดูคร่าวๆมาก็คือ 42 12,500 ล้านใช่ไหมน่าจะใช่แหละ แต่ว่าถ้าดูไม่ เพราะว่าดูไม่ทันเล็กน้อยเนาะ แต่ว่าคือเงินรุ่นนี้มันน่าจะเยอะประมาณหลักหมื่นแสนเนาะ ถ้าใช้ Table Coin นะ ถ้าใช้ Table Coin เนี้ยน่าจะประมาณ น่าจะประมาณ 30 ถึง 40 ประมาณ 20 ล้านถึง 30 ล้านก็ได้เนาะ คือถ้าใช้แบบตัวถึง 15 ตัวอาจจะ work หน่อย แต่ว่าเรามีแค่ 4 ตัว <laughs> ซึ่ง ทำไมถึงได้แต่ 3 ตัว Agony มา Agony อ่ะมันเป็นตัว Legendary เพราะว่า ได้มาจากไอ้ฟิลเพชรนะมันเป็นยักษ์ปั้นเพชรอันนี้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะรู้สูตรได้น่าจะเป็น ที่เขาอะไรสักอย่างเนาะ เดี๋ยวลิงก์ให้ ส่วนตัว Shadow Griffin เนี่ยได้มาจากไอ้ สุจากยักษ์เรนโบว์เนาะ เพราะว่าไม่ต้องสงสัยว่าไอ้ค่า charm เนี่ยมันช่วยอะไรว่ามันจะเพิ่มด้วยกัน อัตราค่าโบนัสเพิ่มขึ้นอันเนี้ย ส่วน strength เนี่ย strength ขั้น 4 เนาะแต่ทูบเพชรเนี่ยบวก 70% โดยการตีกล่องเร็วขึ้น อันนี้ work หน่อย ไป จำอันนี้ได้ไหมครับ ไอ้คลิปก่อนหน้านั้นน่ะมันได้โรยโยกาลิตี้ใช่ไหม ไม่ได้ 2 อัน ก่อนหน้านั้นใช้สมุไรแล้วก็ยัดไปปุ๊บเอ้าได้โรยโยตี้เฉยเลยทำไมหลังต้อง อัปเดต 2 แล้วทำไมกลายเป็นไอ้โรยโยตี้อ่ะ โอ้โห นี่ตามกับของทุกคลิปใช่ไหมเด้อเอาเป็นว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ นะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้ดีกว่า ไปแล้วบ๊ายบาย เอ้ย เกือบลืมไปเลย อัปเดต 3 จะมาตอนไหน เดี๋ยวผมมาลองเล่นดูนะครับ ไปแล้ว